สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ราชรถมาเกยกลับมาเป็นเวลาเดิม ตอน 6 โมงตรงแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ผู้เข้าแข่งขันทีมนี้ค่ะนำมาโดยคุณน้อยชาญวุฒิที่พาผู้ช่วยมาครบทีมเลยค่ะ
พี่อุ๊ดโอเคชัดเจน True Move S3G Plus ครับ1 2 3หมายเลข
เบอร์2ครับ
เบอร์2ออกมาเป็นคุณตีโอเค หนึ่งไม่เลือกเลือกสอง
ที่เกียรติอีกรอบ
โอ้โห จับมือแล้วเฮ้ยประสานแล้วเขย่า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 เข้าที่โอ้โหแข็งแรงมากโอ้โหคุณน้อยเป็นอะไรhealth
ครับผล
well happiness ดูแลเรื่องสุขภาพ หลายๆอย่างเลยถูกไหม คุณกินอาหารคุณต้องดูสลากว่ามี
โอ้ยอีกแล้ว
อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เต็มที่เลยใช่ไหม
ครับ อันดับแรกผมดูเลยคือราคาเท่าไหร่
ยัง
อ๋อแสดงก็ใช้ได้
เอาถูไว้ก่อน
ใช้ได้แล้วใช้ได้คือมันอย่างนี้ เวลาเราจะกินอาหาร จะเป็นซองจะเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เพื่อสุขภาพต่างๆด้านหลังซองนี้ฮะเฟรนช์ฟรายอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะมีตารางบอกชนิดปริมาณสารอาหารนะอยู่ในอาหารที่เรากิน
เอาแล้ววะ
ให้ผู้บริโภคเลือกแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมีไอ้นี่มีเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยอย่างนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะเขาเรียกว่าข้อมูลโภชนาการ นะครับทางอย.จะกำหนดว่ามีสารอาหารอะไรบ้างที่เป็นสารอาหารบังคับที่คุณจะต้องลงไปในสลากในขวดต่างๆเขาเป็นกฎกติกาบังคับเลยนะที่จะต้องลงไปเนี่ยต้องแสดงบนฉลาก โดยเราจะยึดข้อมูลโภชนาการแบบมาตรฐานแบบเต็ม หมายความว่าคำถามครับถามแล้วนะ ข้อมูลโภชนาการแบบเต็ม บนฉลากอาหารจะต้องระบุสารอาหารอะไรบ้างภาคบังคับเลย นะครับข้อมูลโภชนาการแบบเต็มนะเอาแบบเต็มจะได้ตรวจสอบกันได้มีอยู่ไหมทั้งหมด8อันเนี้ยหรือมีเท่าไหร่1ใยอาหาร 2ไขมันไม่อิ่มตัว3วิตามิน B12 ไอโอดีน
นม
สังกะสี โซเดียม โพแทสเซียม
โซเดียมมี
แคลเซียม อันไหนครับที่จะต้องถือว่ามาตรฐานที่จะต้องระบุลงไปครับ
โซเดียมอันดับหนึ่ง
โซเดียมอันดับหนึ่ง
อ่ะตรองครั้งแรกจับเวลาดังๆครับ
มั่นใจ
ผมว่าข้อมูลโภชนาการความเห็นผมนะ ออกแบบให้คนได้รู้ว่าเราบริโภคอะไร เพราะของบางอย่างเนี่ยคนบางคนต้องการมากก็ต้องบริโภคมากของบางอย่างคนบางคนมันพร้อมแล้ว
สองตัวเป็นไอโอดีนโพแทสเซียม
บริโภคมากไปมันไม่ดี
พี่ต่ายบอกเลยโซเดียมนี่
เพราะฉะนั้นไอ้ 8ตัวเนี้ยอะไรที่จำเป็นต่อชีวิตผมคิดว่าไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยต้องระบุ ไอโอดีนนี่จำเป็นอยู่แล้วสมัยก่อนเขาบอกว่า แก้คอหอยพอก
ครับ
นะครับไอโอดีนก็คือเกลือ
อันที่แน่ๆคือไอโอดีนกับโพแทสเซียม
อ่ะอันนั้นละ 3 อาทิตย์ละไอโอดีไม่เอาละ
วิตามิน B2 นี่ ไม่น่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ
มันเป็นเหมือนเสริมใช่ไหม
จะลองประเมินก่อนไหมลองประเมินก่อนไหมตรองดู mark ดูนะ
ครับ
จะ mark
นั้นถ้า mark ผมก็ mark
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ mark ให้
ไขมันไม่อิ่มตัว
อ้าวไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งนะใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไอโอดีน
ไอโอดีน2ละ
โซเดียม
โซเดียมโอเค
โซเดียม3ละ
แคลเซียม
4ละ
สังกะสี
สังกะสีเป็น5
โพแทสเซียม
เป็น6แต่นี้เอาจริงไม่เอาจริงเดี๋ยวไปฟังในรถแล้วมาตรองเขาตรองเราจะตัดออกหรือจะตรงกับเราหรือไม่เดี๋ยวเขาจะมี mark แดงมาให้นะประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
อ้าว30 วินาทีนะพูดคุยดังๆชัดๆตรงๆกันนะฮะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเลือกไม่เลือกอย่างไรนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาไปไปเลย
อ้าวในรถ
โซเดียมมี 100%
นี่
โซเดียมมี 100% นะครับ
ใยอาหารมี
ไข
มันไม่อิ่มตัวมี
วิตามิน B12
วิตามิน B12 มี
มีนะครับ
สังกะสีครับ
โอ้
ค่ะ
แคลเซียม
แคลเซียม
สังกะสีมี
ที่ไม่มั่นใจคือไอโอดีนกับโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
สองอย่าง
ที่เหลือมั่นใจนะครับ
มั่นใจ
ที่เหลือมั่นใจครับ
โซเดียมใยอาหารมั่นใจ 100%
โพแทสเซียมกับไอโอดีนไม่มีครับ
โพแทสเซียม
โอเคผมว่าชัดเจนนะ
ในรถ
ครับ
มีพยาบาลผู้ชำนาญการอยู่หนึ่งท่าน
โอ้โหจบแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย
คำถามนี้พระเจ้าส่งมาให้เรา
ครับผม
มีพยาบาลนั่งอยู่ในรถหนึ่งคนครับ
ไม่เคยดู
โอ้โหยิ้มเลยคุณตี
จริงๆคำถามต่อไปต้องถามว่า100,000คุณตีจะไปทำอะไร
โอ้ครับผม
โอ้โหจบแล้วครับอย่างนี้
ผมเอาตามเขาหมดเลย
โซเดียม
โซเดียม
ช้าๆโซเดียมกดไป
โอเคครับโอเคครับ
ปึ้ง
ปึ้ง
ใยอาหาร
ใยอาหาร
ใยอาหารนะ
2แล้วครับไป
2
ไขมันไม่อิ่มตัว
ไขมันไม่อิ่มตัว
3แล้วครับ
แคลเซียม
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 นี่ทำตามในรถอย่างเดียวครับ
วิตามิน B12
แต่ B1 B2 จะน้อยใจไหมเนี่ยชัวร์นะ
ครับ
เป็น5แล้วครับ
สังกะสี
สังกะสี
สังกะสีเอา
เป็น6ครับนี่คือตามในรถอย่างเดียวครับ
โพแทสเซียมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โพแทสเซียมคืออะไรรู้ไหม
มันเป็นอิเล็กโทรไลต์อะค่ะมัน
ชัวร์นะครับว่าไม่จำเป็นนะ
ไม่น่าจะมีตรงฉลาก
ผมไม่รู้โพแทสเซียมคืออะไรถามเข้ามาเขาตอบมาแล้วก็ทำให้ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกัน โพแทสเซียมกับไอโอดีน
ไอโอดีนนะครับไอโอดีนไม่จำเป็นนะครับ
ไม่มั่นใจค่ะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจสองข้อนี้ไม่มั่นใจครับ
เชื่อพยาบาลแล้วกันพยาบาล
ถูกต้องครับ
พยาบาลแล้วกัน
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันครับ
ยืนยัน
คุณตีมาเอาเรื่องใช้ด้วยกัน
ครับผม
ขอร่วมด้วย
1 2 3
ขอส่วนร่วมตกลงมีอยู่ทั้งหมด6คำตอบนะครับ6แถบ ดูผลครับมีพยาบาลอยู่ข้างในด้วย ดูผลนะครับแตก ขอให้โชคดี มาสิ่งที่ต้องระบุในฉลากนะฮะทั้งหมดที่ผมมาให้เลือกถึง8นี้เลือกมาถึง6นะฮะมาเฉลยก่อนโซเดียม
มี 100% มี
แน่นอน ทำไมต้องมี เพราะอะไรพยาบาล
เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะมันจะเป็นโซเดียมให้ดูว่าวันหนึ่งคนเราควรจะไม่กินเกิน 2,000 ถึง 2,400
คำตอบนะครับคำตอบนะครับโซเดียมถูกนะครับเลือกมาต้องมีนะครับ
ถูกแน่นอน
ถูก อย่าพลาดนะวิชาชีพนะคำตอบนะครับ ถูกต้องครับ
กุญแจมาเลยครับกุญแจครับผม
ใจเย็นมันจะต้องมีความสนุกหน่อยให้คนดูตื่นเต้น ได้ไปแล้วเดี๋ยวคนดูเอ๊ะทำไมมันเร็วเกินไปนะฮะอย่างที่บอกมันเลยครับเปี้ยเลยครับต้องระวังนะฮะไม่ให้กินมากเกินไปมันต้องดูปริมาณนะฮะว่าเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังไงความเหมาะสมอยู่เท่าไหร่นะครับได้ไปแล้วหนึ่ง มา ใยอาหาร คุณน้อยไม่ได้พูดถึงเลยนะ บนเวทีไม่เอาเลยนะ ในรถใยอาหารทำไมเลือกครับ
มันเกี่ยวกับการดูดซึมอะค่ะมันต้องใช้อ่ะ
คำตอบนะครับ
แล้ว
ถูกครับ
คำตอบนะครับ
ถูกครับ
คำตอบนะครับ
ถูกครับ
คำตอบนะครับใยอาหารต้องระบุนะครับคำตอบนะครับ
ถูก
ถูกต้องนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ไม่เห็นพยาบาลร้องกรี๊ดกราดอะไรขนาดนี้
ใช่แล้วครับผม
ตั้งที่เป็นของที่ใกล้ตัวได้ว่าใครที่สนใจนี่เป็นเบสิกมากๆเลยนะครับ เป็นประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหารบอกมาต้องระบุไปด้วยนะครับว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเราจะได้ไปรับประทานเขามากน้อยเท่าไหร่แล้วเราจะได้ดูตัวเองด้วย2แล้วนะครับ เอาละครับนี่คือกลุ่มที่จับมาได้กับคำถามที่เหมาะเหม็งมากเลยนะฮะ ไปต่อครับแคลเซียม ก็ต้องระบุเหรอ
มีอยู่แล้ว
กระดูก
ครับผมเกี่ยวกับกระดูกอันนี้จำเป็น
อยู่ในนมอ่ะ
เอาละครับเอาละครับ
ถูกครับผม
ถูกครับ
เอาละนะครับ
ถูกครับ
ถูกครับ
มันจะพอดีเลยขนาดนี้กับกลุ่มนี้ทีมนี้อะไรเนี่ยคำตอบนะครับ
ถูกครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้ยมันสุดๆมันสุดๆใครก็ได้ครับนะฮะบางคำถามอาจจะยากสำหรับบางท่านแต่บางคำถามมันไปตรงกับความรู้ของกลุ่มนั้น
ครับ
โชคดีไปแล้วแต่ใครจะรับไป เป็นเกลือแร่นะฮะเกลือแร่ที่สำคัญต่อภาวะโภชนาการของคนไทยเราเลยนะฮะแคลเซียมนะครับอ้าวมา3แล้ว
3แล้ว
ใจไม่ดี
ใจไม่ดีเลยว่ะ
โพแทสเซียมเลือกมาตั้งแต่แรกถูกไหม
ครับ
และในรถไม่เอา
ครับ
เชื่อในรถ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยเห็นนะคะ
ไม่เคยเห็น
ปกติที่อ่านก็ไม่ค่อยเคยเจอ
ไม่ต้องไม่จำเป็นครับตอนนะครับโพแทสเซียมก็เลยเป็นไม่เลือกนะฮะครับตอนนะครับถูกครับตอนนะครับถูกครับตอนนะครับต้องไม่เอาไม่มีนะฮะครับตอนนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห คือประเด็นของรายการเนี่ยมันผิดไม่ได้เลยแม้แต่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกมาเนี่ยมันมีทั้งเกือบผิดกับเกือบถูกไปแล้วอ่ะนี่เกือบผิดไปแล้วอ่ะข้างในรถมาพลิกให้เป็นถูกได้คือปัดออกปัดออกไม่เอาคือไม่มีการบังคับคุณอยากจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ไม่ได้จำเป็น
เกือบผิดไปแล้วแต่เหลือแต่เกือบถูกเนี่ยนะ
ยังไปต่อได้
นี่เป็นเหตุผลที่
1 2 3 4
ทำไมคนเราต้องฟังกัน
ถูกต้อง
ครับผม
นะครับ
คำนี้ดีนะถ้าเกิดเก่งหมดมันก็เท่ากันหมดอะแล้วเวลาเท่ากันมันน่าเบื่อตายเลย
ครับผม
นะ
จริงครับ
มาไอโอดีน เลือกจากเวที
ครับ
แล้วในรถก็ไม่เลือก
ครับ
สุดท้ายก็แล้วแต่ คุณน้อยก็บอกว่าอยากเลือก
รุ่นผมเนี่ยจะมีเรื่องโรคหอยพอกและเขารณรงค์กันเรื่องไอโอดีน
แล้วไปตามเขาเป็นไม่เลือกเพราะ
แต่ที่ผมตามเขาหนึ่งเนี่ยเขาเก่งกว่าผมเรื่องเขาชำนาญการผมเป็นพยาบาล
ตกลงไอโอดีนเป็นไม่เลือกแล้วนะ
ไม่เลือกครับ
ไม่จำเป็นนะ นะจ๊ะ ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่อันนี้แหละคำตอบนะครับตกลงไม่จำเป็นนะไม่มี
ไม่มีครับ
คำตอบนะครับในรถ
ถูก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 
มาไอโอดีน ไม่มี
ไม่มีครับ
คำตอบนะครับในรถ
ถูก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 ไม่มี
คำตอบนะครับ
ไม่มี
ถูกต้องนะครับ โอ้ยคุณน้อยอยากจะบอกอะไรกับเขาอยากจะบอกว่า
ไม่มีใครเก่งไว้ตลอดแต่ถ้ารวมทีมกันได้เราจะเป็นสุดยอดทีม
โอ้โห เมื่อคุณจะต้องตัดสินใจเวลาเป็นภาวะผู้นำไอ้นี่แหละมันจะพิสูจน์ ไอโอดีนในกฎหมายของอย.นี่ไม่ได้บังคับนะฮะว่าจะต้องระบุในข้อมูลโภชนาการแบบมาตรฐานยกเว้นอาหารที่อ้างเฉพาะเลยว่าเฮ้ยของฉันมีไอโอดีนนะมีพิเศษนะมีอะไรต่างๆไปอันนี้ต้องระบุนะแต่ถ้าทั่วไปก็ แล้วแต่ยกเว้นคุณมีการโฆษณาเพื่อจะเน้นสรรพคุณไอโอดีนก็ว่าไปอ้าวมาละ1 2 3 4เข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะ
ครับผม
มาไขมันไม่อิ่มตัว
มี
เลือกมา
มี
1 2 3 4 5อ้าวประตูเปิด
เฮ้ย
ถ้าถูกประตูเปิดเปิดไม่เปิด
เปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้ว
เปิดครับผม
เปิดเปิดเปิดไขมันไม่อิ่มตัว ต้องระบุคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
มี ถูก
ผิด
โอ้ย
ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมันดี ไม่ใช่ไขมันไม่ดีนะ
ใช่ใช่ไม่สะสม
เข้าใจผิดหรือเปล่า
เข้าใจ
ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมันดีนะช่วยให้คอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยลดลงได้ไม่ได้บังคับให้ระบุในฉลากแต่ต้องระบุไขมันอิ่มตัว ไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันที่ถ้าไม่ถูกย่อยเป็นพลังงานเป็นต่างๆเนี่ยนะฮะอาจจะตกตะกอนในหลอดเลือดจนทำให้ไขมันในหลอดเลือดสูงได้เป็นข้อมูลที่บังคับให้ระบุเพราะต้องระวังไม่ให้กินมากเกินไป เข้าใจผิดตรงไม่กับแต่ใช่ใช่ไหม
คนเราจะเก่งทีหลังเสมอ จริงๆผมสับสนตรงคำว่าระบุสารอาหารอะไรบ้างเพราะผมคิดว่าการระบุมันมีทั้งระบุเรื่องดีและไม่ดีระบุดีเพื่อให้เรากินแต่ถ้าระบุว่าไม่ดีเราก็ได้หลีกเลี่ยงครับ
อ๋อก็อาจจะต้องระบุไปว่า ก็จะต้องระบุ ว่ามีตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมจะได้รู้
เพราะเห็นว่ามีประโยชน์ไม่ควรจะระบุ
โอ้โห อ่ะมาสังกะสีเลือกหรือเปล่าครับ
เลือกครับ
เลือกครับ
เลือกครับเลือกครับ
ผิด ต้องไม่เลือกครับต้องไม่เลือกนะฮะสังกะสีไม่ได้บังคับอะไรไว้ นะฮะเหลืออะไรครับเนี่ยวิตามิน B12
ไม่มีแล้ว
เลือก
บำรุง
เลือก
ผิดอีกครับไม่ได้ระบุครับ
ไม่งั้น B1
นะฮะ บังคับแต่วิตามิน A B1 B2 อันนี้ต้องบังคับ
B1 จะน้อยใจ
การแสดงฉลากโภชนาการบนผลิตภัณฑ์อาหารนั้น เป็นการแสดงโดยสมัครใจค่ะ หมายความว่าอาหารทุกชนิดทั่วไป จะแสดงหรือไม่แสดงก็ได้ แต่อาหารที่บังคับให้ต้องแสดง ก็คืออาหารที่มีการกล่าวอ้าง เช่นอ้างว่าแคลเซียมสูง เสริมวิตามิน อ้างว่ากินแล้วบำรุงร่างกาย เสริมสุขภาพ หรือเป็นอาหารที่ระบุกลุ่มผู้บริโภคชัดเจน เช่นอาหารสำหรับเด็ก อาหารสำหรับผู้บริหารอย่างนี้เป็นต้นค่ะซึ่งข้อมูลที่บังคับว่าต้องแสดงในกรอบข้อมูลโภชนาการแบบเต็มมี 15 ตัวค่ะ ได้แก่ พลังงานทั้งหมด พลังงานจากไขมัน ไขมันทั้งหมด ไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอล โปรตีน คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด ใยอาหาร น้ำตาล โซเดียม วิตามิน A B1 B2 แคลเซียม และเหล็กค่ะโดยข้อมูลเหล่านี้จะมีร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ระบุต่อท้ายอยู่ด้วยค่ะ หมายความว่าสารอาหารที่อยู่ในอาหารที่กินครั้งนี้ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของอาหารที่ควรจะได้รับใน1วัน เช่นนมกล่องนี้มีคาร์โบไฮเดรต 3% ของที่ต้องการต่อวัน หมายความว่าเราต้องกินจากอาหารอื่นอีก 97% นั่นเองค่ะส่วนข้อมูลที่อยู่ด้านบนสุดที่เขียนว่า 1 หน่วยบริโภค หมายถึงปริมาณที่ผู้ผลิตแนะนำให้ผู้บริโภคกิน ว่าต้องกินครั้งละเท่าไหร่ ถึงจะได้รับสารอาหารตามที่บอกไว้ในกรอบด้านล่าง เช่นน้ำผลไม้กล่องนี้ มีปริมาณที่แนะนำให้กินครั้งละ 1 แก้ว หรือ 200 มิลลิลิตรค่ะส่วนข้อมูลต่อมาคือจำนวนหน่วยบริโภค หมายความว่าผลิตภัณฑ์นี้กินได้กี่ครั้ง ซึ่งน้ำผลไม้กล่องนี้สามารถเทแบ่งกินได้ 5 ครั้ง หรือ 5 แก้วจึงจะหมดนั่นเองค่ะ
จบเรียบร้อยโอกาสเต็มที่แล้วนะเนี่ย
เต็มที่แล้วครับ
ผมก็ทำเต็มที่แล้ว
นิดเดียวครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณน้อยครับ
ครับ ดีที่สุดแล้ว
ขอบคุณคุณน้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ยินดีครับ ยินดีที่รู้จักและได้มาเจอกับบุรุษผู้ชี้หน้าคน มีไม่กี่คนในประเทศไทยที่คนได้โกรธครับ
โอ้ยขอบคุณ
ก็ยังใหม่ดีนะ
ใกล้ตัวมากใช่ไหมใกล้ตัวมากใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวเฉียดไปเฉียดมาเพราะบางทีมันใกล้จนกระทั่งแบบเอ้ยมันได้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไร พี่อุ๊ดมีขายทั่วไป เก็บได้
ขอบคุณครับลาแล้วครับคุณตีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับอ้าวเชิญเลยอ่ะนะฮะระวังขวาชิดซ้าย
ใช่ครับใช่ครับ
มาบอกไปแล้วครับ เชิญระวังครับระวังระวังระวังคุณตีเชิญ พุธพฤหัสศุกร์6 โมงเย็นราชรถมาเกย มีความสุขมากเลยอ้าวขั้นต่อไปพร้อมมาเลย
มาต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันทีมต่อไปที่ขับรถเก่าอายุกว่า 20 ปีมาแลกเลยทีเดียวค่ะนำทีมมาโดยคุณเจนัทสุวี ที่พาคุณแมน คุณนอส และคุณนุ้ยมาเป็นผู้ช่วยค่ะ
ลุงเป็น35สู้
รูม S3G Plus ครับหมายเลข
หมายเลข1ค่ะ
1ออกมาเป็นคุณ ตีอ้าวละรอเวลานี้หรือเปล่า โอ้ยรอเวลานี้หรือเปล่า พร้อม
พร้อมค่ะ
นั่งประจำที่ มันมีข้อมูลอย่างนี้ว่าทุกสิ้นปีเนี่ยจะมีสมาคมนักข่าวบันเทิงเนี่ยเขาจะตั้งฉายาให้กับดารา
ค่ะ
นะดาราพอถึงเวลาปุ๊บก็ คนที่ดังๆไปทางไหนนะก็ได้รับฉายาใช่ไหม ในปีนั้นนะมันจะเกิดเหตุคนทั่วๆไป อย่างปัญญาเนี่ยไม่มี ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเขาจะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นผมมีคนอยู่8คน ถามว่าทั้ง8คนนี้ใครเคยถูกตั้งฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงไปตั้งกันเองคุณตีไปตั้งกันเองคนนู้นคนนี้ไปตั้งไม่เอานะหรือจะมีหน่วยงานไหนเล็กๆน้อยๆไปตั้งไม่เอานะเอาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงเลยนะ1เคยไหมเบิร์ดธงชัย2ณเดชน์ คูกิมิยะเคยไหม
เคยแน่นอน
ชมพู่อารยาเคยไหมเป้อารักษ์ กระแตสุภักษร เคนธีรเดชโอ้โหนี่มันดังๆทั้งนั้นเลยไก่วรายุทธจาพนมเอา8คนนี้แหละ
คุ้น
จับเวลาครับไป
คิดว่าจาพนมเนี่ย ช้างกูอยู่ไหนเนี่ยแน่นอน
ครับครับ
ใช่ไหมคะดังมากเรื่องต้มยำกุ้งช้างกูอยู่ไหนนี่ อันนี้แน่นอนชัวร์มากพี่เบิร์ดเนี่ยน่าจะมีนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในวงการมานานแล้วเนาะส่วนคุณชมพู่เนี่ย เขาสวยเนาะแล้วเขาก็มีข่าวกระซิบเยอะอะใช่ไหม
เลยา
ใช่นั่นแหละใช่เลยเลยาดังมากดอกส้มสีทอง
เคนมีไหมเคนมีไหม
เคนมีนะ
คุณเป้อารักษ์นี่หนุ่มมาสเตอร์อะไรหรือเปล่าคะคุ้นๆอยู่มัน
ครับ
จะมีเป็นหนุ่มมาสเตอร์อะไรประมาณเนี้ยค่ะคุ้นๆอยู่ส่วนคุณเคนธีรเดชเนี่ย คิดว่าไม่มีค่ะเพราะเขาก็จะเป็น หนุ่ม เป็นแบบสุภาพบุรุษ
ลองประเมินดูนะ อันนี้ยังไม่เอาจริงให้ mark อะไรครับไม่ต้องกดใดๆเลย
พี่เบิร์ต
mark พี่เบิร์ต1แล้วต่อไปครับ
น่าจะมี
คุณชมพู่เนี่ยค่ะ
mark ไหม
mark ค่ะ
mark 2แล้วฮะคุณชมพู่ครับต่อไปครับต่อไปครับจะให้ mark ใคร กระแตนะ
ค่ะ
เป็น3แล้ว
จาพนมฮะ
จาพนมเอาค่ะ
จาพนมเป็น4นะครับ
คุณเป้อารักษ์
ตอนนี้มี5ท่านที่ mark ไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาพลิกกลับมาเป็นเอาใครไม่เปลี่ยนใครออกมาหรือใครจะเพิ่มแล้วแต่เรานะไปฟังในรถก่อน ดังๆชัดๆนะมีเวลา30 วินาทีคุณคุยกันไม่ได้แล้วนะไป เร็ว
เอาเลย
เจ๊ที่คิดน้ำพี่เบิร์ต
ตรงกันนะหนึ่ง
ชมพู่
สอง
กระแต
สามตรงกัน
ไก่วรายุทธ
ไก่วรายุทธ
โอ้มีคุณไก่มาเพิ่ม
นอกนั้นไม่เอา
พี่เคนมีไหมฮะ
พี่เคนก็น่าจะมีแต่ว่าจาพนมอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นฉายาที่เราตั้งให้จากภาพยนตร์ แต่ว่าไม่สมาคมนักข่าวเราไม่รู้เขาจะเรียกหรือเปล่า
นี่ไงหมดไปแล้วอย่าวิเคราะห์เยอะตอนนี้เขาตรงกับเราเนี่ยดูไปได้นะนู่นหน่อยเห็นไหมตรงกันอยู่4แล้วก็เพิ่มคุณไก่มานะคุณณเดชน์กับคุณเคนอะไรเนี่ยคุณจาพนมเนี่ยเขาวิเคราะห์อยู่
เอาณเดชน์เคนจาออกถูกไหม
โอเคไหม
โอเค
พร้อมนะ
ค่ะ
อ่ะตอบจริงแล้วนะท่านผู้ชม
เบิร์ดเอา
เบิร์ดพี่เบิร์ดหนึ่งแล้วต่อไป
ชมพู่อารยา
เลือกเอา
กระแตสุภักษร
เอา
แล้วก็พี่ไก่วรายุทธ
เอามี
เชื่อในรถค่ะคุณเป้อารักษ์เนาะ
พี่เป้น่าจะมี
เนาะเพราะว่าเป็นหนุ่มมาสเตอร์
เอาเป้เอาเป้เอา
แล้วก็ข้อสุดท้ายคุณจาพนม
เอา
เป็น6แล้วนะครับไม่มีคุณณเดชน์กับคุณเคนอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ไปเอารถให้เดโก้
โอเคเชิญยืนยันครับประกาศสิทธิ์ในรถดังมากเลยยืนยัน
ไป
โอ้บ้านนี้ผู้ชายเสียงดังมาก ใครเคยถูกตั้งฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงเฉลยครับมา เริ่มเลยมั่นใจบอกเอ๊ะพี่เบิร์ตนี่น่าจะได้นะ
น่าจะมี
น่าจะใช่นะครับพี่เบิร์ตนะครับคำตอบนะครับมีนะ
ถูกถูกถูก
คำตอบนะครับ
ถูก
ในรถคำตอบนะครับ
ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ ถูกตั้งฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงในปี 2550 ตั้งว่าป๋าพันปี โอ้โห
ป๋าพันปี
ตอนนี้อันนี้ต้องเป็นป๋าหมื่นปีแล้ว ผิวยังกิ้งอยู่เลย ไปต่อใครดีกระแตลังเลอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะลังเลมาก
ในรถเลือกเพราะอะไร
เซ็กซี่ค่ะ
เซ็กซี่
เซ็กซี่ครับเซ็กซี่ครับ
ถ้าเป็นสมาคมนักข่าวบันเทิงคุณจะตั้งฉายาคุณกระแตว่า
ไม่แน่ใจค่ะแต่รู้ว่ามาจาก
อะไรตั้งว่าไม่แน่ใจ
อวบอึม
อวบอึมนี่นะคุณตียังอุตส่าห์ช่วยคิด
ไม่พี่ปังกระซิบมาครับ
อ๋อนี่มาจากกระปังเหรอ
ครับ
กระแตแอร์แบ็กกระแตแอร์แบ็กครับ
พี่ปังนะครับผมไม่
คุณกระแตคุณปังก็พูดว่ากระแตแอร์แบ็ก
เขาขับรถเขาขับรถครับ
อ๋อเขาป้องกัน safety
คือกลัวน้องเขาให้เขาแบบปลอดภัยไว้
เป็นห่วง
กระแตแอร์แบ็กให้ลอยครับ
ไปเคลียร์กันเขาเองแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มีการตั้งฉายาจากนักสมาคมนักข่าวบันเทิงแน่นอน
ถูกต้องถูก
ถูกค่ะ
คำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูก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 
ถูกต้องนะครับ
ไอ้ แล้ว
2549 ครับใช้คำที่ชัดเจนเลยครับเต้ามหาเสน่ห์ โอ้โหเอาอย่างนี้เลย
ปี49เต้ามหาเสน่ห์โอ้โหแน่นอนจริง
มาต่อไป อ่ะเริ่มเสียวไส้แล้วอันนี้ไม่รู้มาจากไหนเลยไม่ได้คิดตั้งแต่แรกเลยนะฮะแต่ว่ากระโดดป้งเข้ามาเลยไก่วรายุทธ ในรถครับเพราะอะไร
น่าจะมีอะครับ
มันเป็นความน่าจะ
80%
แต่เลือกไปแล้ว
80%
เลือกไปแล้ว
โอ้ย
เจเชื่อไปนะ
โอ้ยอย่างนี้ถูกอยู่แล้วอย่างเงี้ย
80แน่ คุณไก่วรายุทธนะครับ
ถูกแน่นอน
ไก่แอร์แบ็กป่ะ
ไม่ครับไก่พี่ไก่เขามีฉายาเหมือนกันครับผม
ไก่ก็มีฉายาว่า
ไก่รุ่นเยครับผม
เย่นะครับเย่
ครับ
คำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับถูก คำตอบครับ ถูกต้องนะครับ ปี 2550 คุณไก่วรายุทธถูกสมาคมนักข่าวบันเทิงตั้งฉายาเหมือนกันถึงว่าเขาต้องดังมากนะถึงได้โดนแตะจากสมาคมนักข่าวบันเทิงนะครับตั้งว่าผู้จัดพจมาน เขามาทางผู้จัด ต่อไป โอ้จาพนม จาพนมนี่ก็ลังเลไปลังเลมานะ จะเลือกหรือไม่เลือกตอนแรกบอกช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหนเขาพูดในหนังนี่แล้วก็ตกลงไม่เอาพลิกกลับมาเป็นเอาเพราะอะไรในรถ
ลังเลค่ะ
ลังเลเหมือนกัน
ถ้าถูก1 2 3 4คำตอบนะครับ
ถูกถูก
จาพนมจะถูกตั้งหรือไม่คำตอบนะครับ คำตอบครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นเอา ปี 2551 ฮะ มีแล้วเดี๋ยวฟังเขามีอีกแล้วเขามีอีกแล้วอะไรอีกคุณจาพนม
ฉายาเขาแน่นอนมากเลยครับ
ว่า
ช้างกูอยู่ไหน หายไป2 ขวด น้ำช้างน้ำช้างน้ำช้าง
น้ำดื่ม
ครับผมน้ำดื่มช้างอยู่ในรังครับ
ไม่เกี่ยวเลยคือในยุคเวลานั้นคุณจาพนมโด่งดังมากไปในระดับโลกเลยแล้วก็จะมีหนังบางเรื่องอะไรเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ถ่ายไปมี ไม่มาถ่ายอะไรเกิดขึ้น 2551 ตั้งว่าองค์วงเล็บลำบาก
อ๋อ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องหนังอยู่ช่วงหนึ่งไงที่ว่าไม่มาถ่ายไม่มาอะไรใช่ป่ะ
อ้าวมาต่อไปณเดชน์ อ้าวครึ่งหลังแล้วนะ
ก็ไม่มีอะค่ะ
ณเดชน์ที่ถือว่าโด่งดังเลยนะปัจจุบันนี้แต่ไม่ได้เลือก
คิดว่าเขาเป็นเด็กเรียบร้อยอะค่ะไม่ค่อยมีข่าว
อ๋อ
คือถ้ามีข่าวเขาจะ
เรียบร้อยเกินเหตุจนไม่รู้จะไปตั้งว่ายังไง
ใช่ค่ะเขา
ผ้าพับไว้ขาวจั๊วเกินเหตุแป้งฝุ่นนี่ไม่เอา ไม่เอาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มี ไม่มีตกลงไม่เลือกนะณเดชน์นะครับคำตอบครับ
ถูกถูก
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ อ้าวมาต่อไปณเดชน์ อ้าวครึ่งหลังแล้วนะ
คิดไม่มีอะค่ะ
ณเดชน์นี่ถือว่าโด่งดังเลยนะปัจจุบันนี้แต่ไม่ได้เลือก
คิดว่าเขาเป็นเด็กเรียบร้อยอะค่ะไม่ค่อยมีข่าว
อ๋อ
คือถ้ามีข่าวเขาจะ
เรียบร้อยเกินเหตุจนไม่รู้จะไปตั้งว่ายังไง
ใช่ค่ะเขา
ผ้าพับไว้ขาวจั๊วเกินเหตุแป้งฝุ่นนี่ไม่เอา ไม่เอาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มี ไม่มีตกลงไม่เลือกนะฮะณเดชน์นะครับคำตอบครับ
ถูก
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ โอ้โหระดับณเดชน์นี่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับ 2553 ปีนี้มันยังไม่จบไง นะ ซุปตาพันข้าวเหนียว เขาซุปตาแบบโอ้โหโด่งดังเลย
ผมก็ลืมไป
ลืมไปเลย ลืมไปเลย มาต่อไป เคนธีรเดช
ไม่แน่ใจ50-50ครับ
ผิด เพราะว่าก็ตั้งเหมือนกันนะครับ2549 ชายในฝัน เพราะฉะนั้นแง่บวกเขาก็ตั้งนะฮะคือทุกคนแบบอยากจะได้เหลือเกินนะคนอย่างนี้มีในโลกนี้ด้วยเหรออย่างคุณปังอย่างเงี้ย
ครับ
เคนธีรเดชนี่คือชายในฝันอันนั้นคือชาย
ในนรกครับผม
เขาจัดเต็มตลอดแม่เอาขนาดนั้นเชียว มาคุณเป้อารักษ์ครับ เลือกมาหรือเปล่าฮะ
เลือก
เลือก
มีนะ
ไม่มีไม่ได้แน่นอนคุณเป้ใช่ไหม
ค่ะ
พิษ
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีครับเขาจะมีอยู่พวกกลุ่มจาก หนังสือพิมพ์หรืออาจจะมีบ้างบางเล่มอาจจะเรียกเล่มนั้นไม่เรียกเล่มนี้เรียกเคยมีจากสตาร์นิวเผลอเพราะเจอซิม ไปตีโจทย์เอาเองไปตีโจทย์เอาเองคุณชมพู่อารยาครับ
คิดว่ามีอะค่ะ
เลือกมา
ตอนนี้ผม
ผิด
ไม่มี
ไม่มีเป้กับชมพู่
เป้กับชมพู่ไม่มี
มันเกิดเหตุตรงเพราะสมาคมนักข่าวบันเทิงไม่ได้ตั้งฉายาในปี 2554 ปีที่แล้ว
เขาลืมไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
เขาลืมเลย
เขาจะมีพวกอย่างเงี้ยเล่มนู้นเล่มนี้เล็กๆน้อยๆที่เขาจะมีอยู่เขาเคยมีจากทีมอินไซต์ว่าอีหนูมือทอง มีจากสตาร์นิวส์ว่าเจ้าหญิงหิ่งห้อยจะมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เล่มนั้นเล่มนี้มี แต่ยังไม่ได้เป็นทางการนะฮะ
การตั้งฉายาให้กับดาราหรือคนในวงการบันเทิงไทยเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2548 โดยสมาคมภาพยนตร์แห่งชาติในครั้งนั้นมีฉายาดาราและคนดังมากถึง 12 ฉายาค่ะซึ่งบางฉายายังคุ้นหูและติดปากมาจนถึงปัจจุบันนี้อย่างอึมผาซ่าของตั๊กบงกฎพระเอกเทวดาของติ๊กเจษฎาพรหรือแม้แต่ไหปลาแดกฝังเพชรของหม่ำจกมกค่ะจนกระทั่งในปี 2549 สมาคมนักข่าวบันเทิง จึงกลายเป็นตัวตั้งตัวตีสำคัญในการตั้งฉายาดาราส่งท้ายปี และทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2553 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะว่าคุณผู้ชมยังจำฉายาเหล่านี้ได้หรือเปล่าค่ะ ปี 2549 แอนทองประสม ได้รับฉายาเจ้าหญิงตัวจริง พร้อมๆกับเคนธีรเดชที่ได้รับฉายาชายในฝัน ส่วนนุ่นวรนุชฉายาหลงฟองเบียร์และออยธนากับฉายาพระเอกบนหิ้งค่ะ ปี 2550 เต๋าสมชาย ได้รับฉายาพ่อไม้เลือดเดือด ในขณะที่ฟลุกเกริกพล ได้ฉายาคาสโนวาฆ่าไม่ตายค่ะ และเมื่อมาถึงปี 2551 ฟลุกเกริกพล ก็ติดโผมาอีกครั้งด้วยฉายาคาสโนวาบ้าของแพง ส่วนแพนเค้กเขมนิดได้ฉายาดีๆว่านางฟ้าเดินดินค่ะ ปี 2552 แอฟทักษะออน ได้ฉายาแบ๊วตีนปลาย โดมปกรณ์ลำ กับฉายาลำมหาเสน่ห์ ส่วนปีใหม่สุมนรัตน์กับปะต๊อบปติญญา ได้ฉายาแบบแพ็คคู่ว่าชิงฝั่งเพชรค่ะ และในปี 2553 มีคู่กรณีในวงการบันเทิงเกิดขึ้นมากมายทำให้มีดาราเพียงคนเดียวที่ได้ฉายาด้านบวกในปีนี้ นั่นก็คือณเดชน์คุกิมิยะ กับฉายาซุปตาพันข้าวเหนียว ส่วนในปี 2554 ที่ผ่านมา สมาคมนักข่าวบันเทิงไม่ได้ออกมาตั้งฉายาให้กับใคร คอบันเทิงทั้งหลายจึงต้องรอกันต่อไปว่าสิ้นปีนี้จะมีฉายาดาราออกมาให้ฮือฮากันอีกหรือเปล่าค่ะ
อ้าวขอบคุณคุณเจครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โชคดีครับโชคดีครับเชิญเลยไปแล้วครับ
พี่ไปเชียร์มวยได้นะพี่
อ่ะคุณตีเชิญเลย ผมมีสัตว์อยู่8ชนิด
ครับ
สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง 1. เต่ามะเฟือง 2. หมูป่า
โอ้ย
ตุ๊ดตู่อีกา สุดท้ายตามนี้เลยนะฮะเฮีย ครับ เฮ้ยผมอ่านช้อย
อ๋อผมนึกว่าเรียกผมใครๆก็เรียกผมอย่างนี้ครับผม โอ้
โอ้
ครับ
ย